เดี๋ยววันนี้เราจะมากราฟไข่กันนะคะ พอดีไปได้ไอตัวเขาเรียกว่าอะไรไข่มังกรปะ มาลูกหนึ่ง ก็เลยจะมากราฟทำ พันธุ์ต่อให้มันแตกเป็นลูกใหม่ จะได้มีหลายๆใบ ตอที่เลือกเอามากราฟก็เป็นตอบู ที่เลี้ยงเอาไว้ใหญ่แล้ว
โอ้อย่าเอียงสิ
อ้วน อ้วนดี ก่อนอื่น อันนี้แนะนำสำหรับคนที่ยังกราฟไม่เป็นแล้วก็มือใหม่ เราก็มือใหม่นั่นแหละแต่ว่าก็อยากแนะนำ มันจะได้แบบ เป็นประโยชน์ต่อคนที่เข้ามาดูเนาะก็เริ่มด้วยการใช้มีด เอาสเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดที่มีดเพื่อฆ่าเชื้อโรคก่อนไม่งั้นแผลมันจะติดเชื้อมันอาจจะเน่าได้สเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดแล้วก็เช็ดให้แห้ง แล้วก็เริ่มปาดกัน
ตัดข้างบนด้วยต้องใช้ เอาตรงนี้นะ ไม่เข้าเลย มันต้องใช้ใหญ่กว่านี้เปล่า
ได้แล้วตัด
นี่จะเห็น
เสร็จแล้วเราก็ใช่นี่มันก็จะมีไอตัวแกนแล้วก็ท่อน้ำเลี้ยงไอท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยมันจะอยู่ข้างๆนะ
เสร็จแล้วก็
เอาเอียงเอียงหน่อยนะอย่าตรง
เอียงเอียงเอียง
แล้วก็ กดหมุนหมุนอะไล่ฟองอากาศให้มันแน่นจับตอไว้ด้วยแล้วก็ ไม่ต้องให้มันตรงกันมากอะให้เอียงเอียงเพราะไม่งั้นท่อน้ำเลี้ยงมันจะไม่ส่ง
อืม
ได้ยัง
คิดว่าได้ละ
เสร็จแล้วก็แปะเทปแปะกับต้น ให้อยู่
เอาอันนี้มาให้หน่อยดิ ดึงอันนี้ออกมา
โอเค
ไม่ขยับแล้วแหละ
ก็ ได้ละ ทีนี้ก็รอประมาณ7วันถ้าเกิดมันติด ก็ให้แกะเทปออก
แต่ถ้ามันไม่ติด
มันไม่ติดก็
แกะมาล่อลาก
ปาดละกราฟใหม่หรือไม่ก็มาล่อราก เอามาลงดินล่อรากไม่ก็กราฟใหม่อีกทีนึง ส่วนหัวตอที่ปาดออกอันนี้เดี๋ยวเอาไป ทาเร่งรากแล้วก็เอาไปชำเอาไว้
ทา
ให้มันโตใหม่ต่อไป
มือกราฟ100 ศพ ศพนี้จะเป็นศพที่เท่าไหร่